<coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กับโรนิน The Last Samurai part ที่สามกันแล้วนะครับ แหมก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะฮะพอดีเน็ตผมไม่ค่อยจะมี มาเอาละเริ่มกันเลยดีกว่า ไป เอ่อวันนี้รับของแล้วก็ไปเอาดาบใหม่มาแล้วก็น่าจะพอสู้ได้อยู่บ้าง มา โอเค ความเสียหาย critical โจมตีเข้าเป้า แล้วก็ความเสียหายจากการโจมตีหนัก เอานี่กัน อุ๊ยไม่ได้เล่นนาน ไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่ไม่ได้ฟาร์มนอกรอบเลย มาต่อกันเลยมา โอ้ยปืนนี่แก โอ้ยลืมดูมัวแต่มองไอ้ปืน ฮึบ ฮึบย่อ แหม การเสริมความยืดหยุ่น การมุ่งมั่นรักษาชีวิต เอานี้เลย โอ้ยฟันไม่ทัน ไอ้ยา มาแต่ก็ชนะได้อย่าง สวยงาม อืม เอาอันนี้แล้วกัน
祝福を差し上げます。
ใช้ระยะระยะยาวย่อมดีกว่าอยู่แล้ว พลังโจมตีเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเลยมา อุ้ยใจใหญ่หลบไม่ทัน เรียบร้อย ชนะอย่างสวยงามเช่นเคย คืนชีพหนึ่งครั้ง เอาเป็นเอานี้เลย ต้องใช้ของระยะยาวอยู่แล้ว โอ้ยสู้กับบอสน่าจะลำบาก โอ้ยโอ้ย เรียบร้อย สำเร็จเสร็จสิ้นอย่างสวยงาม แหมถ่ายตอนสี่ทุ่มผมก็เลยอาจจะพูดเสียงเบาๆหน่อยแล้วกัน สี่ทุ่มนะ สี่ทุ่มยี่สิบสอง มนต์คัมภีร์จู่โจมดูดซับ อืมเอานี้แล้วกัน น่าสนใจดี
久しぶりに人儲けできそうだな。
เอ๊ะ ทำไมมันเร็วจังเลย อุ๊ย โอ้ยา อยู่กับพริกตายโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโย่โอ้ยยาเฮ้อ ตายสักทีวะโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยยา
必ず復讐してやる。
ก็ต้องล้างแค้น มาดิมา พลังชีวิตเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ต้องพลังชีวิต โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  อืม การ เอ่อพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเอานี้แล้วกัน เรียบร้อย นะเงิน โอ้ จิตมุ่งมั่นมานะยกเลิกความเสียหายเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เอานี้แล้วกัน มาเลยมาเลย โอ๊ย อุ๊บ ว้าเรียบร้อย จบอย่างสวยงาม โอ้โหมากันแค่นี้ โอ้ยโอ้ย ไม่ค่อยชอบพวกนินจาเท่าไหร่เลย โอ้ย เกือบไปเกือบไป อุ๊ย โอ้ย กันไม่ทัน ไม่ได้เล่นนานเนี่ยต้องไปไม่ได้เล่นมากี่วันฝีมือตกไปเยอะเลย ขัดเกลาฝีมือมาแบบ การแพรรี่ไม่ค่อยขัดเท่าไหร่ อุ๊ย อุ๊ย ดูไม่ทัน อืม ตายซะ
この剣で全てが決まる。
คุมาเบะผู้ไร้เทียมทาน เอาทำไมตีไม่เข้าใช่เลย โอ้โหเชียร์แล้วโอ้ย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  เฮ้ยอ่ะ หรือว่าต้องตีจากด้านหลังกันแน่เนี่ย โอ้ยกระโดดถีบสองตีนโอ้โอ้ยเอาโอ้ยสตาร์สตาร์ โอ้ยใจเย็นนะพี่ โอ้ย สวยแล้ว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 เออ
どうかお許しを。
โชคดีมีปืนคืนชีพ โอ้ตัวนี้ติดสตันโคตรง่ายเลย
死にたくない。
มันโหดตรงที่ติดสตันง่ายเนี่ย อืม เยี่ยมยอด อ่าชนะแล้ว โอ้ย โอ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ไอ้อะ อืมพายุหิมะครั้งเอาอีกก่อน อยากได้เกาะใหม่ตอนเนี้ย อืม เอาเป็น ชุดนักรบแล้วกัน โอเค นี่ทำให้เกมง่ายขึ้นเยอะ ด่านต่อไป ซุ่มใส่ กลายเป็นซามูไรแล้ว โอ้ ตังค์หมดเลย ชุบชุบ โอเค น่าจะพอใช้ได้ เงินไม่ค่อยจะมี กลับมาโจรอีกแล้ว เดี๋ยวใส่สักของสักหน่อย พลังโจมตียี่สิบสาม พลังชีวิตก็ดี พลังโจมตีก็ดีเหมือนกัน เออ เลือกไม่ถูกเลยนะเนี่ย อัพอัพให้มันหมดจะได้เสมอเสมอกัน ความชำนาญ อ๋อ คาศิลา ฝึกซ้อมลบหลีก โถพลัง อืม ตอนนี้ ไม่เรื่องเงินเลย อัปเกรดของสักเกลี้ยงเลย ไม่เหลือสักกับ เออก็ก็เหลืออยู่ร้อยนึง อุ้ย แล้วหมื่นหนึ่งวะ มาเลยมาเลย อ่ะ พร้อมแล้ว เอาเป็น เอาไปให้หมดเลยกัน skill จำเป็นหมดอยู่แล้ว โอเค ประสิทธิภาพของอาวุธเพิ่มขึ้น ต้องดี ก็เอามาให้หมดหมดเลย อืม โอเค หมดแหละ กินได้อีกสักขั้นหนึ่งแล้วกัน จุ๊บ ปุ๊บ โอเค มา หลับของสักหน่อย อุ้ย อ่า ดีจริงๆ ไปต่อ ป่าผิดกันเลย ด้านที่แล้วจบเร็วไปหน่อย อืม พลังชีวิตแล้วกัน เอาเลือดเยอะๆแข็งๆ อุ้ยอุ้ยซอมบี้ <laughs> ซอมบี้เลยนะ อุ้ยอุ้ย เมื่อกี้คืออะไรวะ ลูกเต้าของนักพนัน ได้รับความสามารถสองอย่างแบบสุ่ม อุ๊ย ก็แต่มันต้องดูโฆษณาดิ ไม่เอาแล้วกัน มาเลยมาเลย อุ๊ย อ้าวเมื่อกี้ตะกดกันแล้วไงอุ้ยอุ้ย นี่รีบๆฆ่าไปเลยจะได้จบๆเลยเลย ไป อุ้ยความเสียหายเพิ่มเติมสูงสุดไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่พลังชีวิตเสียไปสูงสุดเมื่อพลังชีวิตลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บักหลังไม่สนใจ อืม แต่เอาอันนี้ก็เลย กดแกว่งดาบยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งฆ่าได้เร็วมากเท่านั้น ยิ่งแกว่งยิ่งแกว่งดาบได้เร็วมากเท่าไหร่ก็ยิ่งฆ่าได้เร็ว โอ้ยา อุ้ย โหดว่ะ มองไม่เห็นมองไม่เห็นโว้ยอุ้ยยา เรียบร้อยจัดการได้อีกหนึ่งตัว โอ้เงิน ยอดเยี่ยม เอาละ พลังโจมตีแล้วกัน พลังชีวิตเพิ่มขึ้นกับพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอานี่ มาอีกแก โอ้ กันไม่ทัน อุ้ยยอ เรียบร้อย อัปเกรดอาวุธก็ดีอย่างนี้แหละ ดวงตาเหี่ยวม้วนคัมภีร์แสงวับ เออ อืมเอานี้แล้วกัน ตัวอะไรวะ เฮ้ย โอ้ย กบแล้วกันนะ เฮ้ยกบนินจาเจ้า อุ้ย เรียบร้อย แม่ชุดเกาะเทดีวะ เกลือเกลือเกลือ โอนิแห่งฝันร้ายผู้ล่วงหล่น ผู้ล่วงหล่นลงมา โคตรเท่อะ และน่ากลัวด้วย โอ้ย โอ้ไม่มีโจมตีสองทีเหรอ โอ้ย โอ้ยยอย เฮ้ย บิดเบือนเวลา
この剣で全てが決まる。
เฮ้ยเฮ้ย ตาย แย่ เรียบร้อย บอสตัวแรก easy โอนิแห่งฝันร้ายผู้ล่วงหล่นได้รับวิญญาณแห่งความพยาบาท วิญญาณที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายอันไม่มีที่สิ้นสุดดูดซับเพื่ออัปเกรดความชำนาญ เยี่ยมยอด ความบ้าคลั่ง น่าสนใจดี เอาไว้ใช้ตอนใกล้จะตายเฮ้ยตัวใหม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันโจมตีรัวไว้พวกนี้ อุ้ย อุ้ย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 กดผิด เวลาแปลกสีมัน รีบสีมันเวลาแปลกเข้าไป อุ้ยโอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบเสียเลือดฟรี เอออันนี้แล้วกัน ของดีที่ชอบใช้ กำจัดไอ้พวกนินจาก่อน จิกะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย ยอ อุ้ย เรียบร้อย กำจัดได้อีกหนึ่งตัว มุ่งคัมภีร์จู่โจมปลดปล่อยความแข็งแกร่งข้อมือเอาอันนี้แล้วกัน ตัวใหม่วะ อุ้ยอุ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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 เยอะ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 โคตรโคตรโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอางี้ดิ โอ้โหก็ไฟเฮ้ยสวยแล้ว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 โอ้ยเกือบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห เกือบตาย มา โอ้โห ตีแรงไหมกลัวกลัวมาเยอะเลย ฟื้นฟูสิบเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตสูงสุดเมื่อศัตรูทั้งหมดในสนามรบถูกกำจัด วันนี้เลยกัน
祝福を差し上げます。
ดี มาเลย เข้ามาให้หมดถ้าขัดก็เคย อุ้ยยอยใจเย็นครับพี่ อุ้ยยอดยอดเรียบร้อย มาเลยมาเลย เข้าไปดีครับแน่จริงนะ เรียบร้อย อุ้ยชุดเกราะ เฮ้ย ถูกแจกชุดเกราะดูบบอุ้ย กันทันเฮ้ยบิดเบือนเวลา
の剣撃も受けてみろ。
น่าจะเก็บไปสู้กับบอสมากกว่าแต่ก็ เอาเป็นว่า เพื่อความรวดเร็วแล้วกัน เพื่อความรวดเร็วของการกำจัด อุ้ย อุ้ย อุ้ยโยโยโย อุ้ยสี่ฟันอีกสี่ฟัน
カラスはどこにいるんだ。
โอ้โห ฮ่าฮ่า สวยแล้วไง ถ้าเกตความแปดเปื้อนเต็มคุณตายทันทีไม่ว่าพลังชีวิตจะเหลือเท่าไหร่ก็ตาม โอ้โห หากไม่โดนความเสียหายแปดเปื้อน เอ่อชั่วระยะหนึ่งเกตความแปดเปื้อนจะลดลง สวยแล้วไงอุ้ย อุ้ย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 ตัวนี้น่ากลัวว่ะ อุ้ยเอ้ย ต้องอย่าให้โดนโจมตีเยอะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยโจมตีรัวด้วยดิ สวยแล้ว
どうかお許しを。
大忍者カラス、待ってろ。
เออ สู้ไม่ไหว เออ สู้ไม่ไหวจริงๆอะโหดโหดแหละ มันโหดอะไรขนาดนี้วะ โคตรสินค้ายังมีประสิทธิภาพ โอเค รับของอะไรกัน เอาอันนี้ ของดีที่คนมี เงินแล้วก็สัตว์เลี้ยง อืม กระดิ่งแมวปลอกคอสุนัข กล่องอาหารไม้ไผ่ถุงมือ ฝึกเหยี่ยวปลอกคอ คาราคุสะนี่คือตัวอะไรวะ เอานี้แล้วกันน่าสนใจ โอเค ร้านค้าพ่อค้าพเนจร ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เลย เอาเอาไว้ก่อนแล้วกัน อืม ก็ กี่นาทีแล้ววะเนี่ย ไข่ส้นตอนนี้กำลังมัน เออที่มีของกากากไว้ไหมวะ ปุ๊บ สวมใส่ อัปเกรด โอเค กระบวนท่าโคตรแรง อัปเกรดดาบด้วย กากาก สุดกากยังไงก็ไม่รู้ นี่ขอลองสวมชุดนี้หน่อย เชี่ย โลนินของจริงวะ แต่ใส่ชุดซามูไรอะดีแหละ โอเคหมด ไป เอ๊ะยังมีให้รับอีกนี่วะ เปิดกล่องอีกสองกล่อง ไหมเดี๋ยวเวลาเสี่ยงโชคอีกแหละ เออ ออกที่ถูกไล่หมน มันซอมบี้ไอ้สัตว์ นินจาที่ถูกไล่หมนไม่ใช่นินจากบ ไอ้ถูกมันดำ อุ้ย แจมแจมฮะแจมแจม โอเคไม่มีอะไรละ จะไปร้านค้าแล้วก็ไปเปิดกาชากันดีกว่า ได้อีกสองกล่อง มามามา โอ้โหธนู เฮ้ย เอาไหม เฮ้ย ขอของดีๆอ่ะ จะโปรดเถอะ อุ้ยอุ้ยได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็เก็บไว้อัปเกรดกันแล้ว เดี๋ยวอัปเกรดเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ใส่ ตังค์หมดแล้วด้วย โอเคงั้นไปลุยต่อกันเลยแล้วกัน การลบหลีกเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ วิมาน่ารักจังเลย อุ๊ย ไม่ช่วยพ่อโจมตีนะลูก โอ๊ยอุ้ย จอย พอลุก ไม่ใช่พอกัดมั้งเลย ไปจัดการมันลูก กัดมัน กระทำมัน ว้า อุ้ย อุ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยเกลียดปืนจริงๆชอบ สอยหลังนะ ชอบจะตุ้ยอย่างเดียวเลย เกณฑ์ทักษะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นคิดคอลเลยมีประโยชน์ โอ้ อุ๊ยสวยแล้ว โอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยยาว โอ้โหกระโดดหลบอย่างน่ากลัว อุ้ย อะไรของมึง อือกันได้โว้ย ใจเย็นลูกเห่าเห่าใหญ่เลย สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับศัตรูที่แข็งแกร่ง อืม อุ้ยนี่น่าสนใจ
力はお主のものだ。
พลังนี้เป็นของเจ้าแล้ว เอานี้แล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกตปืนเปลี่ยนชุดด้วยหรือเปล่านะ เจ็ดเค เบิร์นว่ะ อุ้ยโคตรดี ทุกจ่ายฮะทุกจ่าย โจมตีสวนกลับ อืม เอานี้แล้วกัน กดไปเยอะ มาทำไม่เหมือนเดิม เพื่อเพื่อเรียบร้อยจบอย่างสวยงาม แต่ขอเพิ่มเลือดหน่อยไม่ได้ไงวะ โอเค บอส โอ๊ยตีไม่โดน ยมยอด อุ๊ย
この剣撃も受けてみろ。
เรียบร้อย สำเร็จ แม่ ไม้ชิบะน่ารักจริงๆ เจ้าความเสียหายจากกระบวนท่าเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม เอานี้แล้วกันหัวใจสิง ไปสู้กับไอ้บอสนั่นโดยเฉพาะ ก็ไม่เท่าไรหรอกพวกนี้ ด ไฟ โคตรเบียว มังกรพีซุ่มโจมตีดูซับ อืม อืม เอานี้แล้วกัน โอเค อู้ อู้เจ็บเว้ย จะไม่มีพลังให้หน่อยเหรอวะ อืม เฮ้ยได้ได้ได้ ไอ้กบอีกแล้ว เสี่ยงตายสุดๆเลยตรงนี้ บอกได้คำเดียวเสี่ยงตาย เฮ้ยไม่ใช่ดิเสี่ยงตายนี่มันสองคำบอกเลยแค่สองคำก็เสี่ยงตาย มันกันได้หรือเปล่าไฟกันไม่ได้ รู้สึกมันกันไฟหรือเปล่าวะ โอเค จบอย่างสวยงาม พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นอ่าอันนี้แล้วกัน
祝福を差し上げます。
มา อุ้ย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  อุ้ยตาย อุ้ยเอ้ยอุ้ย อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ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  อันนี้บอสได้หรือเปล่าอุ้ยสวยแล้ว สวยแล้ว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  ล้ม โอ้โหอะไรอย่างงี้สู้บอสไงเนี่ยเลือดพันเดียว โอ้ย อุ้ย ความมั่นใจแล้วไม่มีแล้ว ความรู้สึกจะแพ้มันเออล้นจริงๆ เรียบร้อย
ガラスはどこにいるんだ？
อ๋ออ่านไม่ทัน โอ้ย หลอกกันได้ไหมเจ๊อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทันครับเจ๊ ตายตาย ตายได้แล้ว ตายแล้วเจ๊ โอ้โห เจ๊รีบไปไหนวะ อุ้ยอุ้ยจะติดสตันจะติดสตันอย่า อย่าได้โปรด โอ้ย เฮ้ยเจ็ดเจ็ดเค เจ็ดเคชนะว่ะเฮ้ยโอเทผู้ทุกสิ่ง วิญญาณที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายอันไม่มีที่สิ้นสุดดูซับเพื่ออัปเกรดความชำนาญวิญญาณแห่งความพยาบาท โอ้ย โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ชนะแบบชิวเฉียด เกือบตายไปแล้วไหมล่ะ อืม ก่อนต่อสู้กับโยไค อืม โอเค โอเค ก็ใช้ได้ แต่นี่ต่างหากคือที่เรา เอาอะไรดี เอาอะไรดี แต่เสื้อคลุมพเนจรนี่ก็เท่ดีนะ แต่ น้อยไปหน่อย พลังชีวิตมันน้อยไปหน่อย ก็ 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 ก็น้อยมาก แต่อยากได้เสื้อคลุมพเนจรอย่างไรมันดูมัน เอาว่าซามูไรแล้วกัน เลือดเยอะไว้ก่อน แต่อีกอย่างเท่ อืม รน สวมใส่ ก็ อ๋อ สีเข้มขึ้น ดูแทบไม่ออก ดาบยังไม่มีดาบดีๆใช้เลย โอเค ก็เอาเป็นว่า ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผ่านมาได้ตั้งสอง เอ่อ อะไรนะ สองด่านนี่ก็ถือว่า สุดจัดเลยนะ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกัน part หน้า บ๊ายบายครับผม